กบพี่น้องกบ อันนี้กบเด้อจ้ะพี่น้อง กบค่ะกบกบกบ2 เดือนกว่าจ้า อันนี้ได้อจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งโอ้ยคุบกบมากนึงนี่เบิ่งจ้าพี่น้อง กบเลี้ยงเนาะจ้าเนาะนี่เลี้ยงไว้พี่น้องว่างามบ่ อันนี้กบ นะคะ เนี่ยกบนะคะ ใหญ่อยู่ได้เนาะ2 เดือนกว่าค่ะ กบ2 เดือนกว่านะคะ เนี่ย ว้าย สมบูรณ์แห้งได้จ้ะพี่น้อง สมบูรณ์มากเลย พี่น้องเบื้องตีนเขา นี่ตีน จ้ะ อย่างงามเลยจ้ะพี่น้อง กบนาเนาะจ้ะเนาะ2 เดือนกว่าค่ะ กบนา2 เดือนกว่าจ้ะนี่คือเอาตัวใหญ่มันมาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องตัวใหญ่มัน เนี่ยตัวใหญ่มัน เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่เนาะลองเอาตัวใหม่มาเบิ่งเบิ่ง ค่ะ จับเปลี่ยนก่อน นี่กบเนาะจ้ะ เนี่ย2 เดือนกว่าค่ะ2 เดือนกว่ากว่าเนาะตั้งแต่เราเลี้ยงมาก็ได้2 เดือนกว่าจ้ะ กับประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ได้เนาะพี่น้อง แข็งแรงสมบูรณ์มากเลย ตัวนี้คัดเอาตัวใหญ่มาให้เบิ่งโอ้ยคัดเอาตัวใหญ่มาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้เก็บมาสามตัว พอดีไปเลี้ยงกบก็เลยเอามาเบิ่งเนาะจ้ะ บางอย่างงามเลยจ้ะพี่น้อง ตัวสุดท้ายนี่เป็นลูกผสมด้วยจ้ะ เนี่ย ตัวนี้ลูกผสมเด้อ2 เดือนกว่าคือกันจ้ะลูกผสม นี่สังเกตได้นี่ กบลูกผสมนะคะ ผิวหนังก็จะเป็นสีออกเหลืองแน่จักหน่อยจ้า มันจะมีกบนากับกบลูกผสมจ้า นี่ กำลังงามเด้อจ้ะอันนี้กบลูกผสมเนาะจ้ะ ลักษณะ อันนี้ใน ตีนในหยังเขาก็สิบ่มันก็สิบ่ค่อยคือกันปานใดค่ะ แต่ก็คล้ายๆกันล่ะจ้ะผิวพรรณก็สิต่างกันจักหน่อยหนึ่งค่ะ กบนามันสิหยาบๆกว่ากบลูกผสมมันสินุ่มๆแหมจ้ะ อันนี้เนาะสามตัวค่ะ ป๊าดสามตัวหลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเนาะ อันนี้สามตัว หลายเติบอยู่เด้สามตัวนี่ครึ่งโล ครึ่งโลบ่ สามตัวกบ